สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
แต่สุรินทร์บ้านเราเนี่ยก็จะนะ
มากินทานข้าวกับเพื่อนวันนี้
แกงบวบก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่รับประทานกันนะ
ค่ะ สวัสดี FC ช่องเสือพาไปสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ ทานข้าวค่ะ
มาเด้อกินข้าวเฮ้ยทำไมจอเรามันดำเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง ดำปึ๊บเลย
ขออนุญาตนั่งแบบสบายๆเนาะ
จะเปลี่ยนกล้องใหม่เลย
ไม่ได้คัดสมันเลยจ้ะ
ขออนุญาตนั่งแบบสบายๆนะ FC เนาะ
เดี๋ยวขอเช็ดกล้องให้ใสๆนวลๆก่อนน่าจะได้ขาวๆ
ชิมได้เด้อป้าที่บ้าน
แดงก็ไม่ได้ขาย
เหมือนกัน
มาคุณผู้ชมนะฮะ
เหมือนกัน
ไม่ขาย
ก็ตามนั้นตามนั้น
ป้าเทบ้านก็ นะ
อร่อยอร่อย
ผัดแตงกวา <coughs> ป้าเทบ้านผัดแตงกวานะแอนก็แกงบวบนะฮะ
ค่ะ
มาเด้อแซ่บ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 นะกินข้าวน้ำเดียว
บวบนิ่มๆเลย
แตงกวาก็นิ่ม
แล้วทำไมมันหอมจังอ่ะ
ก็หอมใบมังลักเลย
อะไรนะผักขะแยง
อ๋อมีผักกระแยงด้วย
เขาไปนางรักเมื่อวานไง
เสือ
จากไหน
ที่เธอเก็บ
เก็บไปเป็นกระบุง
อ๋อ
ที่เจอเก็บไปเยอะไง
ใบดังรักของเราก็เยอะเยอะตอนนี้
ส่วนป้าอ้วนก็เยอะ
ชิม แล้วนุ่มเลยนะเนี่ย โอ้ครั้งแรกเลยนะคะที่ตักกับข้าวให้ผู้ชายเนี่ย
จริงเหรอ เมื่อวานจำวันผิดวันนี้จำวันถูกแล้วนะ
แดน โทรศัพท์ขาเป็นหมื่นดูขาเขาเนี่ยแค่เนี้ย
อ๋อ
ขี้เกียจซื้อขายใหญ่ เมื่อวานจำวันผิดนะฮะนางรำเขาไปร่วมกิจกรรมนางเอกงาน 164 ปีวานอนนะเขาก็เลยยกเลิกนะการพ่นหมอกควันนะวันนี้จำวันถูกแล้วนะ ปิดวันนี้แล้วหมู่บ้าน จำปาดงหมู่6วันสุดท้ายแล้ว เมื่อวานจำวันยังไงว่าเป็นวันศุกร์นะ
ปวดฟัน เมื่อคืนนอนปวดฟันตรงเนี้ย มันเหมือนมันกลับมาปวดเหมือนเดิมอีกแล้ว
ฟันกรามเหรอ
ไอ้ตรงนี้เลยเนี่ย
ข้างในสุดไหม
นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเนี้ยตีสองแล้วอ่ะ
โอ้ยเวลาปวดทรมานมากปวดฟันอะ
ก็เลยวันนี้เคี้ยวข้าวเคี้ยวได้ฝั่งนี้
ปวดที่ปวดที่สุดในร่างกายคือปวดฟันนี่แหละ
ใช่แล้วก็หงุดหงิดด้วย
ร้องไห้เลยเนาะ
คือตีสองแล้วก็ไม่นอนไม่นอนไม่หลับเลยปวดมากเลย
กินอะไรก็ไม่อร่อย
ลุกมัน เห็น FC บอกให้อมเกลือ
หรืออย่างนั้นแหละ
ให้อมเกลือไว้
อมเกลือ
อืมร้อน
ว่าอะไรร้อน
ก็คือแกงเสร็จแล้วสั่งมาเลยไง อืม บอกลูกว่าแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะลูก กินไปโรงเรียนนะนี่ข้าวอยู่หลังบ้าน
อืม
กับข้าวอยู่นี่นี่ก็แบบกินเลย แม่แล้วแม่ไปกินไหนอ่ะ แม่ไปกินกับเพื่อนก่อน เห็นเขาไลฟ์สดอยู่ตรงนั้น เห็นกับผัดกับข้าวช่วงจังช่วงจัง ได้ยินเสียงผัดกับข้าว
ให้ตังค์ไปเรียนกี่บาท
ทำกับข้าว100
วันหนึ่ง100
จ้าจาก200ลดเหลือ100 <laughs> เพราะว่าแม่เติมน้ำมันให้เอง แล้วก็ซื้อ เช้าก็กินที่บ้านแล้วไง
อืม
กินที่บ้านแล้วตอนเย็นเขากลับมากินบ้านนะเขาไม่ได้ซื้อข้างนอก ก็กินมื้อเดียว ที่โรงเรียนแบบซื้อข้าวแล้วก็ซื้อน้ำเงี้ยเสือ
เราซื้อตรงที่อยู่บ้าน
50-60เงี้ย
อืม
เพราะว่าข้าวเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ถูกนะ
หรือมามัธยมวานอนก็35แล้ววันเนี้ย สองอย่าง40หนึ่งอย่าง 35
ซื้อน้ำซื้อข้าวซื้อขนม
กรุงเทพ 50 60เนี่ยจานหนึ่ง
100
อืม บุ๊กหรือเบคนะที่เรียนสวนกุหลาบ
บุกคนโต
บุ๊กคนโตเรียนสวนกุหลาบ
วันละ100
ให้วันละ100เหมือนกันเพราะกรุงเทพของแรงกว่า
แต่กลับมา อืม
ม.1ใช่ไหม
อืม
เร็วเนาะ ดูรูปนี้หน้าจอโทรศัพท์ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยเนาะ
อืม
แป๊บเดียวม.1แล้ว
เมื่อวานปิ้งปังปิ้งปังไปทัศนศึกษาไปที่ในเมืองกลับมารถ สองแถวมันหมดเนาะ พ่อทำไงดีกลับบ้านไม่ได้
อืม
ค่อยอยู่ไอ้ค่อยอยู่นี่ค่อยจะพิมพ์ไปเดินมาลูกแล้วก็ถึงบ้าน ย่าบอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงทำงานไป ย่าประสานงานเอามอไซค์ไปรับแล้ว
กี่กิโล
ประมาณโล2 โลเนี่ยอย่างนี้บ้าน
ยังไงนะ
อ๋อไม่ไกลมาก
น้ำเที่ยงอย่างนี้แหละ
อื
งานน้องประสาทแบบนี้เนาะ
ม
โอ้แต่กับข้าวให้เสือวันนี้น่ารักมากเลยนะ
สวนกุหลาบอะไรนะ
สวนกุหลาบธนบุรี
สวนกุหลาบธนบุรีอืม
เป็นเหมือนเพื่อนนะเพื่อน
ผมเชื่อดูดิไม่ได้อยู่ท้ายเมือง
อืม
อุ้ยเมื่อกี้เราดูไลฟ์สดเสือแม่อยู่ในไลฟ์สดบอก
ไม่ใช่
แม่สวัสดีจ้า แม่เคยเนาะ แม่เสือพาไปนะ
น่าจะกลับจาก สวนกล้วยแล้ว
นี่ตะไคร้หลังบ้านเลยนะ อ่อนๆทั้งนั้นเลย
นี่นะคะหอมเยอะแยะ
เนี่ยเอาตะไคร้หลังบ้านเลยหอมมากเลยอ่อนแบบ
ไอ้นั่งนี่หอมนะ หอมดอกจำปีอ่ะ
หอมหอมอยู่
นู่นจำปีเต็มต้นเลย
โอ้โหเต็มต้นเลยอ่ะ
วันนั้นก็มาถ่ายอยู่ เต็มต้นเลย
กิน กิน นี่
น่าจะกินได้นะจำปีกินได้ไหม
จำได้ไหมเห็ดย่างเมื่อวาน
ฮะ
เห็ดย่างเมื่อวานนั่นเนี่ยเอามาผสมด้วย
เอาล่ะอ๋อ ดอกจำปีกินได้หรือไม่
ก็ดอกมันขึ้นได้
อืม หอมมากเลยนะ
อ่ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ดอกจำปีกินได้หรือไม่ มันขึ้นตัวหนังสือให้ อ้าวดอกจำปีสามารถนำมารับประทานได้โดยมีสรรพคุณทางยาบำรุงหัวใจบำรุงธาตุบำรุงโลหิต ช่วยแก้ลมดอกจำปีสามารถนำประทานเป็นยาหอมหรือต้มดื่มเพื่อแก้
เขาทำให้มันแห้งแล้วมาต้ม
ไอ
อ
สดๆนี้
เห็นไหม
ื ม
กินไม่ได้เนี่ยก็มันบานเราเก็บแค่เราเก็บตากแดดนึ่งก่อนนะ
เออ อืม
นึ่งแล้วเอามาตากแดด
โอ้นี่คุณผู้ชมดอกจำปีข้างต้น ต้นข้างบ้านเราเนี่ยเยอะมากนะฮะดอกเต็มต้นเลยนะครับ
ตัก
มีทั้งหมด 23ข้อเนี่ย
เก็บตาก เก็บตากแล้วก็ต้ม อืม
23ประโยชน์นะฮะ
วันนี้ไม่แต่งตัวเกอร์เนาะ เมื่อวานแต่งตัวเกอร์ ลงในคลิปอย่างดีเลย วันนี้ของจริงนะคะเมื่อวานเลื่อน ดูวันผิด
ตักไปให้ผู้กิน คน
พูดมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
อืม
ขึ้นลายยัง
อืม
เข้าไปกวนหน่อยสิ
ไปกวนเขาหรือเขามากวนเรา
มาเด้อปุ๊กินข้าวปุ๊
ยัง
เห็นแม่ก็ไม่เอา เห็นแม่ก็ไม่เอานางงอมันตะวะ
อ้าวยังไม่ขึ้นลาย
เพิ่งมาเมื่อกี้
ยัง
แกงแบบแม่แกงแบบบ้านๆ แม่ก็ชอบทำให้กิน
อีสานเขาแกงนี้แหละ
แถวบ้านเอาแกงอย่างนี้เลย
พวกเราพอละ เดี๋ยวจะว่าให้ย่าชีกิน
อืมอืม
ฝีมือย่าชีจะแกงแบบไหน
อืม
เมื่อเช้าเห็นลายอยู่นะ
ค่อยลงแกก็ขึ้น
เอาไปดูอยู่หลายกัน แต่ว่า ของป้าที่บ้านไม่เห็นแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ไม่เห็นจริงๆปกติเราตื่นมาเราส่องทุกคน
เช้านี้มีอะไร เมื่อวานรอใส่บาตร
ไม่อิ่มแล้ว ค่อยกินข้าวไม่จุนะ อยากกินจุๆเหมือนกันกินไม่จุ
วันนี้เวนโดมนะเดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จทานข้าวเสร็จก็ไปทำความสะอาด ที่โดมวันนี้
ลุงเก็บเรียบร้อยเมื่อวานเนี่ย
ก็ไปทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้จ้ะ เหมือนเดิม
เก็บกินให้หมดนะ เพราะว่าเราจะกินมื้อเดียวจบ จานข้าวมันแปะเลย
อืม ไม่น่าเชื่อว่าเกลี้ยงเลยเนาะ ถ้ากินคนเดียวไม่หมดนะ
กินอีกที พี่แอนกินอีกทีก็นู่นแหละ
ดีมัน
บ่ายสองบ่ายสาม
เออเหมือนกันเลย <laughs> กำลังจะพูดอยู่ว่า <laughs> เที่ยงก็คงยังไม่ได้กิน
เมื่อวานเสือหิวข้าว
ปวดฟันด้วยไงมันก็เลย
ไปก็
กินแบบลำบากลำบากนิดนึง
ยังไม่ได้ปรุงรสต้มแบบนี้เขาไม่ได้ปรุงรสนะเสือ
อืม
เขามาปรุงรสของเรา
กัดพริกเข้าไปจะได้ตื่น
แต่พริกใส่อร่อยนะ
กัดพริกเข้าไปแบบให้มันเข้าไปในโสตประสาทเราเยอะๆวันนี้ยังไม่อิ่มนะไปตัก
อืม
อ๋อจากข้าวอะ
ข้าวรอบสอง
อืม
ตกใจ ไม่เป็นไรตอนเช้ากินเยอะๆตอนเย็นอย่ากิน
อืม
ไปตักข้าวจานที่สอง
จานนิดเดียว
ไม่คือไปทำงานบางทีไม่อย่าเพิ่งหิว <laughs> อัดไว้ก่อน อัดไว้ก่อน
เดี๋ยวกลางวันก็มีอาหารเลี้ยง แต่เราก็ออกเงินช่วยค่าอาหารกลางวันเขา คนละ100
อืม อืม
ก็เลี้ยงทีมงานที่ ทำกิจกรรมวันนี้ด้วยกัน
อืม
เอายกเอาเลยครับ
สาธุ
ค่อยถึงแปดยังเสือ
เอาน้ำเอาน้ำให้เสือคน ไม่ได้ จะได้สด หมดเกลี้ยงเลย โอ้โหดูหมดเหลือแต่ตะไคร้
ดีแล้วกินให้คุ้มค่า
เออตะไคร่น้ำ
เออ ค่ะ อืม หลังบ้านนี้ก็มีมะละกอเต็มไปหมด แต่นานๆจะเป็นเมนูตำเนาะ ไม่ค่อยได้กินเมนูตำเลย อืม ยอดมะขามก็อ่อน
ต้มไก่นะ
เออ กลางสวยเลย
ต้มปลาก็ได้ ต้มปลากดใบมะขามอ่อน
อืม
ๆอืม
ต้มยำเนี่ยก็ได้นะ
เออ
เห็ดไอ เห็ดที่อะไรดอกสีน้ำตาลอ่ะเห็ดตับเต่าอ่ะใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าโอ้โห
อืม
เนี่ยใส่เครื่องตะไคร้ตะไคร้เหมือนกันเลย
ตับเต่า เห็ดตับเต่ากินมันเป็น
เห็ดตับเต่าอะเขาบอกว่าเอาเชื้อมาโรยกับต้นไอ อะไรที่อยู่ในนา
อืม
ต้นสโหนนะเสือเนาะ
ดอกต้นสโหน
เออดอกสโหน
อืม
มันจะขึ้น
นี่ถ้าหลังบ้านมันขึ้นนะถ้าเป็นเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งแล้วไม่กินนะเก็บให้คนอื่นกินนะจะบอก <laughs> เออถ้าเป็นเห็ดอื่นนะกินอยู่เห็ดแล้วโง่ ปวกเห็ดอะไรอย่างนี้อยู่ โครงการเพาะเห็ดฟางของแอนสั่งมาแล้ว5 ก้อน
ต้นเท่าไหร่
ก้อนละ5 ก้อนร้อยกว่าบาท
เสือไปซื้อเท่าไหร่ที่ไปซื้อกับป้า
5ก้อน 100 กว่าบาท
จำไม่ได้
มัน
ก็
พี่แอน
แอนสั่งเชื้อเห็ดมาแล้วเห็ดฟาง
มันมีน้ำราดอยู่ไหม มันมีน้ำราดไหม
ไม่มันเป็นเชื้อที่เหมือนที่ป้าสั่งมาเลย
เนี่ยก็จะให้ดูนี่
แล้วก็มาบี
คุณ
บี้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 นะคะ
พระภัยส่งมาค่อยดูทำง่ายๆ
จ้ะ เออ
เดี๋ยวให้ดู
นะก็ใส่ปุ๋ย ใส่แล้วก็รดน้ำแต่แช่ฟางไว้ก่อนให้มันนี่ฝนตกแบบนี้ไม่ต้องแช่แล้ว เพราะว่าแน่นเลย
อืม
จ้ะแล้วก็เอาเชื้อยัดลงไปแอนก็จะเพาะอยู่หลังบ้านนะคะเห็ดฟาง เนาะเออเราก็ได้ทำคอนเทนต์ด้วย ก็คือมาทำคอนเทนต์แล้วก็ไปไว้ทำกินนะ เก็บกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็ดบางทีเราเก็บกินใหม่ๆมันก็อร่อยนะ มันอร่อยกว่าที่เราไปซื้อเนาะ ไปซื้อบางทีก็เหนียวเหนียวนะเนาะ เมื่อวานย่างเห็ดเนาะอร่อยมากเลยเสือเนาะ
อืม
หอม ย่างเห็ดใส่เกลือนิดนึงโอ้ย นะคะนี่ขนาดไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะ ย่างไปกินไปโอ้ยอร่อยมาก ป้าจะบ้านก็สนใจแล้ว
ไม่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามาเพาะเห็ด
ดูเลย ดูนะ
เอออย่างนี้แหละ
ฟางในตะกร้าแบบง่ายๆกันครับ
ดูแล้วเราก็เข้าไปดูอยู่เนี่ยคนเนี้ย
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีตะกร้า
เขามีน้ำราดอ่ะ
นอกจากตะกร้าแล้วก็จะมีฟางข้าวครับ
ก็มีแบบน้ำก็สั่งแบบเชื้อน้ำก็ได้
ฟางข้าวไม่ควรเป็นฟางข้าวที่เก่าเกินไปนะครับนำฟางข้าวไป
ไม่ต้องสั่งแบบเชื้อแบบเหมือนของป้าก็ได้
มันมีทั้งเชื้อน้ำเชื้อไม่น้ำดูดิดู
แช่น้ำ ก็เอามาเสด็จน้ำให้หมาดนะครับ
เออ
แล้วก็จะมีเชื้อเห็ดฟาง
เออ
เชื้อเห็ดฟางเราจะใช้ชุดเพาะเห็ดฟางนะครับ
เออ
จะมีครบ
เนี่ยมันมี
อ๋
ทุกอย่างเลย
น้ำราดเห็นไหม
อ
มีเชื้อเห็ด มีอาหารเสริม
อันนี้ ของที่ป้าสั่งมาไม่
มีผงแป้งกะทิเส้นใยมีน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับและที่
มี มันอยู่ในนี้หมดเลย
เสือทำง่ายมากเลยค่อยมีตะกร้าดำอยู่หลังบ้านแล้วค่อยมาทำ
สำคัญ ที่เป็นเอกสารคู่มือให้เพื่อนๆได้อ่านทำความเข้าใจทุกขั้นตอนเลยครับ
นี่ไง พระเจ้าก็ทำเออเราก็ทำ
ครับ
เดี๋ยวเชื้อเรามาก่อนเราก็ทำง่ายมาก
เริ่มแรกเราก็จะเตรียมเชื้อครับ
เพราะว่าที
ครับเราก็จะมาฉีกออกจากถุง
่ทำ ที่ว่าเราเพาะ
เราจะใช้เชื้อแค่ 1 ก้อนครึ่งนะครับ
นี่เชื่อเหมือนกันไหมเสือนี่หรือยัง
ตรงออฟฟิศน่ะเราก็
แต่จริงๆแล้วใน
พี่แอนเ
ทำไง
ชุดมันจะมีอยู่ 3
หมือนกันไหมแบบนี้
ใช่เหมือนกันนี่
ก้อนนะครับ
เหมือนกัน
มาบี้อย่างนี้แหละ
ตะกร้าแต่เราจะ
อืม
มาบี้อย่าง
เนี่ย
ทำแค่ 3
นี้เลย
เขามีงี้โรยไหม
ตะกร้านะครับ ใช้แค่ก้อนครึ่ง
ฮะไม่มี
มีนะ
พอ
ไม่มี
แล้วก็เอามายี
นี่
ไม่มีอันนั้นเขาน่าจะผสมหมดแล้ว
ครับมายีให้เป็นปุ๋ย
ยังไม่รู้เหมือนกันเลย
ตามด้วยผงไตรโคเซนไดครับทุกคน
เอออันนี้เขาน่าจะแยกมา
แล้วก็อาหารเสริมคลุกเคล้า
มันมีแบบแยก
มัน
ให้เข้ากัน
มากับ
มีอาหารเสริมด้วย
ครับพอคลุกเคล้าให้เข้า
เออ
ดู
กันเสร็จเรียบร้อยเราก็
ไปดูนะ
เออ
จะแบ่ง
คนดู
สั่ง
เป็นกอง
เท่าไหร่คนดูเท่าไหร่
เราจะทำ3ตะกร้าตะกร้าละ
140,000
ดู
3ชั้นทั้งหมดมันก็จะเป็น9 กองครับ
ป้าที่บ้านสั่งเจ้านี้ก็ได้
ดู
ทุกคน แบ่งเป็น 9 กองเท่าๆกัน
ที่ไอ้นะคุณประภัยส่งมาให้ดู
แล้วก็เริ่ม
เนี่ย
เออ
ชั้นแรกครับเอาฟางใส่ในตะกร้านะ
ฟางเขาแค่นิดเดียวเห็นไหมเห็นไหม
เออก็ใส่ตะกร้า
ครับใส่ให้หนาประมาณ1ฝ่ามือนะครับ
เนี่ย
แล้ว
แต่เรา
เขาเอาเขา
ก็ตามด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวนะครับโรยให้ทั่ว
กลัวมัน มันรูมันเล็กไงเราก็เลย
พอโรยปุ๋ยคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็โรยเชื้อเห็ดครับ
วางแบบธรรมชาติเลย
เอาปุ๋ยคอกใส่
โรยเชื้อเห็ดเน้นโรยในขอบ
อืม
ปุ๋ยที่เราเอาใส่เนี่ยแล้วก็เนี่ย
ตะกร้านะครับ โรยตามขอบตะกร้าเพราะว่าเห็ดฟางจะออกตามช่องตะกร้านะครับทุกคน
นี่แหละที่บอกเสือว่าเราจะเพาะเห็ดฟางแบบนี้นะ จำได้ไหม
เนี่ย
หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่มชั้นที่2 เลยครับ
เออ แต่ว่าเราเปลี่ยนแล้วเราวางเฉยๆเลย
ไม่ยากครับทำเหมือนกันเหมือนกับชั้นแรกทุกขั้นตอนเลยครับ
ระวางตรงต้นกล้วยตรงนั้นแหละ
เราโรย
หลังจากที่เราเอาฟางใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาปุ๋ยคอกโรยให้
แล้วก็ข้ามตะกร้านี่นะกระดานมันออกไว้ให้มันออกนอกตะกร้า
เออไม่เรากลัวมันไม่ออกไงกลัวมันตัน
ทั่วเหมือนเดิมครับเหมือนกับชั้นแรกแล้วก็ตามด้วยการโรยเชื้อครับ
เราก็กลัวเห็ดมันตันอยู่ข้างใน
เนี่ยก็
โรยเชื้อนะ
ก็เลย
ทำง่ายๆอย่างนี้
ครับย้ำนิดนึงเน้นโรยแถวขอบตะกร้านะครับ
อืม
ตรงกลางไม่จำเป็นที่จะต้องโรยนะครับ
มันก็ดีนะคะทุกคนเพราะว่ามันหนึ่งมันประหยัด
ตามด้วย
อ๋อ
ชั้นที่
ด้วย
เขาโรยทีหลังใช่ไหม
3ครับทุกคน ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะ
นี่ไงโรยด้วยกันเลยเนี่ย
ไม่วางทับวางใส่พื้นแล้ว
ครับง่ายมากเลยชั้นที่3 ก็ฟางใส่
ชั้น ทีละชั้น
ก็โรยแล้วก็โรย
เหมือนเดิมครับ
ละชั้น
เชื้อแล้วก็วางทับแล้วก็วาง
ใส่ฟางให้หนาประมาณ1ฝ่ามือนะครับอัดฟางให้แน่น
เห็ดฟางอะไรเงี้ยนะ นะคะ
แล้วก็
อืม
กินข้าว
ปุ๋ยคอกเหมือนเดิมโรยให้ทั่ว
กินข้าวกับแกง
เออ
พอโรยให้ทั่วเสร็จเรียบร้อย
บวบจ้า
นี่ก็กำลังจะไปแกงเหมือนกัน
เราก็จะโรยเชื้อเห็ด
เนี่ยเขามีปุ๋ย
ครับ
นี่ไงเขาโรย
คอก
เป็นชั้นที่ 3
อย่างเงี้ยไง
อืม
ฟางเห็ดแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็เชื้อโรยข้างบน
เป็นชั้นสุดท้ายนะครับสำหรับตะกร้า
แล้วก็ทับไปอีกเงี้ยน่ะ
นะครับ คือเราจะทำ3ชั้นครับ
อืม เขาทำสามชั้น
พอใส่เชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ท่านเหมือนกัน
เราก็เอาฟางมาปิด
จ้ะ
ทำง่ายนะเสือถ้ามีเชื้อ
เป็นชั้นสุดท้ายเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
อืม
ทุกคน
ของไอเดนห้าก้อนก็น่าจะได้เยอะ
ปิดแล้วก็อัดให้แน่นครับทุกคนครับ
ได้เยอะอยู่ นะ
ไม่ให้
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำหมักและฮอร์โมน
กดไม่ให้กดแน่นมาก
น้ำหมักและฮอร์โมนเราก็จะเอามาผสม
น่ะ
เขามีน้ำ
น้ำ
น่ะ
โดยปกติ
หมักเอามาฮอร์โมน
เออ
นะครับ1 ชุดมัน
อืม
เออ
ทำได้6ตะกร้า แต่เราทำ3ตะกร้า เราก็จะใช้น้ำหมักและฮอร์โมนประมาณครึ่งขวดนะครับ
ของป้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม
มาเทน้ำหมักและฮอร์โมนนะครับลงไป
เออมันยังขึ้นดีขนาด
ไม่ได้ทำอะไร
ในอ่าง
นี้เลย
มันเป็นแบบ
นะครับ
เพิ่ม
สำเร็จ
1ขวดส่วนน้ำก็
เพราะว่ามันเป็นแบบ
อืม
ประมาณครึ่งบัว
สำเร็จ
อืม
รดน้ำนะครับเราก็เอามารดให้ทั่วตะกร้านะครับ
เออ อันนี้เราต้องมาทำผสมตามวิธีเขา
พอรดทั่วเสร็จเรียบร้อยก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือเราทำ3 ตะกร้านะ
8วันของเขาขึ้นแล้วเขาดูนะ
อืม
ครับ เสร็จแล้วก็หาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ เราจะใช้พื้นที่
อืม นั่นน่ะผ้าคลุมเราก็มีอยู่หลังบ้านเราเก็บไว้แล้วผ้าแบบเนี้ยสีเขียว
ข้างบ้านเราเองนะครับ ที่มีร่มนะครับที่เป็นร่มชายคา
ที่ไว้ตรงนั้น
แล้วก็นำมาวางเรียงกัน แล้วก็พยายามปิดให้มิดชิดครับ
เตรียมแล้ว อืม
หาไม้มาทับขอบผ้ายางให้มิดชิดไม่
เห็นไหมเพาะหลังบ้านเลย
อืม
ไม่ต้องไปเพาะตรงไหน
ให้อากาศเข้า
เนี่ย
นะครับ
ข้างบ้านเลย
วางไว้ตรงแอนเลย
หลังจากนั้นนะครับรอเวลาผ่านไป
เด็ดแกงเลยใส่กระทะจ้ว
3 วัน
เออ
จ้ว
เราก็เปิดอากาศให้ออกซิเจนเข้าไปนะครับ
คอนเทนต์
ระบายอากาศเสียออกมานะครับ
อืม
ถ้าตะกร้าแห้งเราก็ควรรดน้ำนิดหน่อยนะครับผ่านไปประมาณ
อืม เออถ้าตะกร้าแห้ง
8-10 วันนะครับ
80 วัน
เห็ดก็จะเริ่มเกิด ถ้าอุณหภูมิได้ก็ประมาณ 8 วันครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยตามปกติแล้ว
อุ้ยไปแอนได้ดอกที่แบบกำลังแกงเลยอะ
อืม
ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-10 วันที่เห็ดจะเกิดนะครับ แล้วก็พร้อมเก็บนะครับทุกคน ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ
โอ
ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยครับ
อ๋อดูนี่เนี่ย้ เสือ
ฝากเพื่อนติดตามต่อไปนะครับเพื่อสนใจชุดเพาะเห็ดนะครับ
ทำไว้ตรงนี้เราก็เด็ดเอามาแกง แกง
แตะลิงก์ใต้ห้อง
เนี่ยเรากลัว
ง่ายเนาะ
หรือทักแชทหาเราได้เลยนะครับ
มันผุด มันผุดแล้วมันผุดยากไง
ครับ
เออ เราก็เลยไม่กล้า <laughs> ที่จะ
ก็ให้สั่งในนี้เลยเขาแปะลิงก์ไว้
ดูด้านล่างเลยมีลิงก์ไหม
อืมอย่าเพิ่งทาง
อืม
เราดูวิธีทำก่อนเฉยๆ
แต่มันเอาออกแล้ว
ฮะ
มันเอาออกแล้ว มันเอาลิงก์ออกแล้ว
เหรอ
ไม่มีแล้ว
อืม นะ
สงสัยมันไม่ได้ขายแล้วหรือไม่ก็ขายหมดก็เลยเอาลิงก์ออก
โอ้ถ้าไม่เอาที่ออกเดี๋ยวมัน
โครงการ YouTube นะฮะเพาะเห็ดฟาง <laughs> นะ
ขนาด
หลังบ้านแต่ละคนเลยนะคะ มันทำง่ายนะคะ
ป้าบอก
มันทำง่ายมันไม่ทำยาก
ป้าบอกว่าทำอย่างนี้แหละตาสีตาสาจะได้กินไหมได้กินจริงนะ
เออ ก็วันนั้นก็ ยัดเชื้อเข้าไปเนาะยัดไป เออแล้วเราเห็นวิธีแล้วเราก็ทำได้ แล้วก็เลยจำมาจากที่เราทำกับป้านั่นแหละ
หรือว่าเราจะเริ่มใหม่เลย ตั้งแต่แรกเลย การทำเชื้อเห็ดฟางด้วยตัวเอง
นะ
ต่อไปนี้คือข้อมูลจาก พันทิป
โอ้ดูเสือเคี้ยวอร่อยมาก
ทำเชื้อเห็ดฟางได้ด้วยตัวเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ นั่นแหละ อร่อยนะเรา
นี่ข้อมูลจากสำนักงานเกษตร
โอ้โหพออิ่ม
และสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์
อิ่มแล้วก็ลุกไม่ไหวนะ
โอ้ยน้องเยอะ
อ่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็มาทานข้าวกับเพื่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ